Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ อ่ะ วันนี
ในที่สุด้ในที่สุด
ตู ตูจะได้พูดทุกอย่างแล้ว
หลังจากที่พูดไม่ได้มานาน
ใช่วันนี้
อ่ะยังไง
อ่า
โล่งใจโล่งใจ
คะ
กับโปรเจกต์นี้
Scarlet Heart ในที่สุดก็
ก็ว
อย่างเป็นทางการสักที
วันนี้ก็มีตัวอย่างอย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็มีการเปิดเผย
ครับ
เอ่อภาพในเรื่องแล้วก็ตัวละครอื่นๆด้วย
ตัวละคร ครับ
ที่พวกเราแบบ กันมานานใช
อืม่
อะยังไงคะ
ครับ
คุณวินได้บอกแล้วว่าตัวเองเล่นเป็นใคร
ครับ
หลังจากที่หลุดหลายรอบแล้ว
หลังจากที่แบบไม่รู้เลยก่อนหน้านี้คือไม่รู้กันเลยไม่น่าเชื่อ
ไม่รู้เลย
ใช่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเดาถูก
ใช่ ครับก็ก็ก็รู้สึกโล่งขึ้นรู้สึกโล่งขึ้นรู้สึกจะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปเล่นกันในกองก็ง่ายขึ้นสบายใจมากขึ้นครับ
สบายใจมากขึ้นใช่ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้คือไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ไปถึงไหนครับตู
ให้เราถ่ายเร็ว
เอ อ คิดว่าประมาณสาม
ผมว่าประมาณสี่สิบ
อ่าสี่สิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่
ๆอืม
ครับผมก็เอ่อผมว่าด้วยความที่มันเป็น production ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วซีนมันค่อนข้างใหญ่ครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างใช้ location ที่อยู่กับธรรมชาติเยอะด้วยแล้วก็มีอุปสรรคในการถ่าย
แล้ว อุปสรรคค่อนข้างเยอะพอเราไปธรรมชาติแล้วมันก็มีทั้งฝนทั้งเสียงรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เหมือนการถ่ายทำมันก็เลยแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะ
ในการใช่ ใช่ครับ อืม
แต่ดูเหมือนที่ภาพที่ปล่อยออกมาเหมือนไปเที่ยวมากกว่าไปถ่ายทำที่พวกคุณลง
ก็ part นั้นคือ part ที่ไปเที่ยวมีแค่นั้นเลยฮะ
ใช่
อ๋อ
นอกเหนือจากที่เห็นก็คือทำงานอย่างเดียวเลยครับใช่
ใช่ใช่
ตูเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะกับเจ้า
กับเรื่องนี้
เหนื่อยแต่สนุกนะ
อืม
อืม
ครับ
เหนื่อยอะไรก่อนเหนื่อยเหนื่อยแก๊ง
ไม่แก๊งองค์ชายเขาไม่เหนื่อยเขาทำงานแล้วเขาเต็มที่เขาตั้งใจเขา
อ๋อ
ถูก
จริงจังไม่มีใครเล่นเลยในเซตไม่มี่เลย
ใช
เอ้ย
ไม่มี
อ่ะไปเดากันเองว่าจริงไหม
<laughs>
ชอบประโยคนี้
แต่น้องตูน่าจะเหนื่อยจริงเพราะว่าซีนน้องตูค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าทั้งเรื่องนี้คือดำเนินผ่านน้องตูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นส่วนแต่ตูจะเข้าหลายซีน
พี่วินก็เหนื่อยค่ะต่อสู้
ใช่เหนื่อยรอบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยแล้ว เรื่องบ่นตรงนี้เลย
เหนื่อยเหนื่อยแต่ก็คือทีมงานอะเหนื่อยกว่ามากๆเพราะว่าเขาต้องดีลกับสภาพอากาศดีลกับ
ได้เลยครับ ใช่ครับ
สิ่งที่เขา control ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องวางเบรกใหม่อะไรเงี้ยแบบวันต่อวันเลยเพราะว่าพอเราไปถ่ายที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำเหมือนอยากจะถ่ายได้มากที่สุดด้วยเพราะเราไปถึงที่นู่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เห็นว่าเป็นกองที่ยกกองฉ่ำเหมือนกันนะคะ
โอ้สุดๆเลยครับ
เพราะ
ใช
เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
่
location ส่วนใหญ่คือแบบเป็น outdoor เป็นในป่าอย่างเงี้ยถ้าฝนตกพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ่ายไม่ได้เลย
อืม
แบบฝนตกแล้วดินมันก็จะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะ
ซึ่งที่หลักก็คือต้องเป็นที่ที่เชียงใหม่ คะแบบว่าเรา ต่างเรื่อง
คือจริงๆมีหลายที่มากๆค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไปต่างจังหวัดก็ไปยาวๆเป็นแบบธรรมชาติก็จะมีทั้งเชียงใหม่เชียงรายใช่ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาคือการฟิตหุ่นของคุณเจ้าชาย ไม่อยากฝั่งฝั่งฝั่งเจ้าชายแล้ว
อยากฟัง
ตูช่วยอธิบายให้พี่หน่อยเพราะทุกคนแบบ
คือ ตอนนี้ปัญหาคือองค์ชายตัวใหญ่เกินไปและเขาหาทหารที่จะมาอยู่กับองค์ชายไม่ได้เลย
เออเหรอ
ใช่ต้องหาคนที่สู้กับองค์ชายได้ไง
คือ ใช่อุปสรรคของทีม cast ก็ค่อนข้างลำบากเพราะว่าเขาจะหาคนที่มาเป็นศัตรูกับผมเนี่ยค่อนข้างยาก
เพราะ
เออ
เพราะว่า
ว่าขนาดไซส์สู้เราไม่ได้
ขนาดไซส์ค่อนข้างต่าง
ใช่ แล้วขนาดองค์ชายด้วยกันเองเขาก็เห็นพี่วินเขาก็ฮึกเหิม
ต้องไปฟิต
เออ
ไม่เคยฟิตโฟร์อย่างเงี้ยแบบไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพี่ฟอร์ดก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตามเงี้ยเหรอ
ก็คือตอนนี้คือคุณเป็นไอ้นี่ไว้เหรอคะ
เป็นตัวท็อป
เป็น stand standard ไว้เห
ใช
เป็น
่
รอคะ
standard พาทุกคนมา
เป็น เป็นหัวแถวอยู่ตอนนี้
ไม่แต่ว่าก็ดีนะผมว่ามันส่งเสริมซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเราไปเชียงใหม่เรามีเวลาพักอย่างเงี้ยครับเราก็ไปเล่นฟิตเนสด้วยกันไปไป train กันผลัดกัน train อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าก็เป็นการส่งเสริมกันที่ดี
คือคือวินตั้งใจเพื่อเพื่อให้ตัวละครนี้เป็นอย่างนี้เลยป่ะคะออกแบบว่าต้องเป็นรูปร่างอย่างนี้กำยำ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เป็นนักรบ
เป็นนักรบเนี่ย
เป็นนักรบ
เขาไม่เขาในกองเขาต้องแข่งกันไหม
วิดพื้นโฟร์วิดพื้นเอาพกแบบฟิตเนสที่เป็นแบบพกพามาด้วยนะโฟร์
อ้าวเหรอ
ใช่เขาเอามาแบบ
อ๋อเป็นเป็นที่วิดพื้นเป็นที่วิดพื้น
มาเล่นที่กองเลยเปิดฟิตเนส
ใช่ใช่ใช่
เหมือนมาเก็บตัวนักกีฬาทีมชาติมากกว่ามาถ่ายนะพี่ว่า
ใช่ ใช่ ใช
เป็น่ นักกีฬาโอลิมปิก
แล้วอย่างนี้เราก็ happy สิได้เห็นหนุ่มๆมาออกกำลังกายต่อหน้าตู้
อ่า เนี่ยทุกคนอิจฉาตูทุกคนบอกอยู่
ไม่ไม่ไม่มันน่ากลัวนิดนึง
ไม่คือคืออย่างอย่างซีนที่แบบว่า
เอาน่ากลัว
พี่นึกภาพแบบอย่างเงี้ยเดินกันมาเจ็ดคนหนูก็อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
ผู้ชายเนี่ยต่อสู้กัน
เอาที่ทุกคนบอกว่าอุ้ยอิจฉาตูจังอิจฉาตูจังเนี่ยเหรอ
มันน่ากลัวมากมันดูคุกคาม
คือคุกคามเลยไม่กล้า
จริงเหรอครับแต่ว่าบางซีนบางซีนไม่มีตูนะครับแต่ผู้ชายถอดเสื้อตูมานั่งหน้าหน้ามอหน้าเซต
เออ เอ
ไม่
เฉยเลยผมก็เลยงงว่าเอ๊ะ
อ
เก็บภาพมาเก็บภาพใช
อ๋อเก็บภาพเบื้องหลังเป็นเบื้องหลัง
เขาจะเป็นเป็นไอ้นี่กล้องวงจรปิดให้แฟนๆแทน
่ ใช่
อ่
เออ
รู้สึกรู้สึกอยากเอาพาตัวเองให้ไปถูกคุกคามแล้วอย่างเงี้ย
า
รู้สึกถูกคุกคามไหม
ไม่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 
อ๋อโอเค
เออคือแปลว่าในในเจ็ดคนนี้คือต้องแข่งกันเรื่องนี้เลยเหรอ
ส่งเสริมกันดีกว่าครับอย่าเรียกว่าแข่งเราเราเราช่วยกันเราช่วยกันเราเป็นทีมเวิร์คครับ
ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นส่งเสริมมันเป็นส่งเสริม
แต่ทุกคนยกให้คุณไงว่าแบบ
ครับ
ทั้งพี่ฟอสทั้งโฟร์ทั้ง
ก็ต้องมีคนนำก่อนไงไม่งั้นเดี๋ยวจะพากันลงไปใช่ไหมครับผมว่านำเป็น standard ให้ทุกคนก่อนว่าเออทุกคนมาด้วยกันนะมาด้วยกัน
คือวินในเรื่องนี้คือคิดว่า ร่างทองของเรานี่คือสมบูรณ์แล้ว
ผมว่าทั้งชีวิตตอนเนี้ยหุ่นดีสุด เพราะว่ากินไข่ต้มมือละสิบห้าฟอง
เออ
ฝากติดตามด้วยนะคะ Scarlet Heart Thailand ใครอยากดูร่างทองของพี่วินนะคะเออ
จากสิบฟอง
คือ
อุ้ยไม่ต้องถอดเยอะ
จริงปะ
โชว์เยอะโชว์เยอะ
จริงครับ มีบ้าง
เฮ้ย
แหมคุณถ้าคุณ
ถ้าเธอ ถ้าเธอโชว์ขนาดนี้เธอ
เออ
ต้องต้องสืบมาแล้วแหละว่า breakdown มันเยอะมากขนาดไหน
พอมีบ้างครับพอมีบ้าง
เออ
อ่ะแล้วถ้าถ้าถ้าอ่ะถ้าผมบอกว่าวินคือหนึ่งละอันดับสองคือว่าใครในในอีกหกคน
อืมให้น้องตัวบอก
หู <laughs> ห
เท่าที่เท่าที่ตูเห็นนะพี่ไม่เห็น
ู พี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ด
อ๋
เนาะ
อ่าพี่ฟอสตัวใหญ่
อ
เพราะว่าพี่ฟอร์ดเป็นตัวใหญ่เหมือนกัน
ใช่ พี่ฟอสตัวใหญ่เหมือนกันตัว
ใช่ใช่แต่ละคนจะมี way เป็นของตัวเอง
อ่
อ๋อ
เป็น way ตัวใหญ่เป็น
า
way lean อ่า
อ่าทำไมเรารู้หมดเลยอะครับ เรารู้หมดเลยได้ยังไงเนี่ย
ฉันชอบตัว เราเก็บรายละเอียด
เออเก่งมาก
เก็บรายละเอียดจริงๆอ๋อ
คอยสังเกตเป็น casting ต้องคอยสังเกต
เออเราต้องคอยแบบช่วยช่วย
ใช
อ่ะ
พี่ตี่ให้
ช่วยช่วยดู
แล้วแล้วแล้วคุณฟ้าเขาเป็นสายไงแบบว่า
คนนี้เหรอคะ
คุณฟอสคุณฟอส
โอนฟอร์ดเขาก็เป็นบึกเหมือนกัน
ฟอส
บึ๊กน่าจะลีน
แต่ยังบึกไม่เท่าคนนี้
เบิร์เป็นเบิร์
อ่ะลองมาลองมาให้ตูนเรียงลำดับให้พี่เลย
โอ้ ไม่เอาเดี๋ยวมันจะไป
เอาสามอันดับสามอันดับสามอันดับไง
อ๋อสาวดับโฟร์ละกันไหม
อ๋อ
เออ
คิดว่าโฟร์
เหรอ
น้องโฟร์ใช่
น้องโฟร์น้องโฟร์
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าเขาก็มีฉากในที่ตัวอย่างที่ปล่อยไปก็มีฉาก เหมือนเจิงเจิงกับพี่วินก็พอได้นะ
ที่สู้กัน ซ้อมกันได้ดีดีน้องโฟร์ดีเลย
ได้ได้โหสุดมาเราทรงดีเลย
ดีเลยครับ
อืมแล้วคุณเตอะคะเต
เฮ้ยหนูไม่เคยเห็น
เขาคือเก็บเป็นความลับสุด
อืมแต่ว่าคิดว่า
เรียกว่าคุณไม่สามารถจับพี่เตได้
แต่เห็นเขาก็เข้าฟิตเนสอยู่เรื่อยๆก็คิดว่าอาจจะไม่ธรรมดาหรือเปล่า
หรืออาจจะโชว์มาทีเดียวแล้วเราตะลึงไปเลยปวดแขนเลย
แล้วหนูต้องมาพูดเรื่องซิกแพค
<laughs>
ๆสงสัยตอนนี้ตอนนี้สงสารตูละ
แต่ใหญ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 ่ครับ
อะไร
อ้าวพี่เตพี่เตหมายถึงว่าหุ่นหุ่นใหญ่
อ่า
หุ่นใหญ่
กล้ามกล้ามกล้าม
กล้าม
ฉันสงสารตูแล้วคือในเรื่องเนี้ยตอนเนี้ยทุกคนอะ
ไม่ วินจะพูดอะไรเราใหญ่ๆ
เพราะว่าอย่างที่เห็นภาพเบื้องหลังออกมาส่วนใหญ่ที่แฟนๆเอามาแชร์อะกลับกลายเป็นว่าเป็นร่างทองของ
<laughs>
องค์ชายต่างๆได้เห็นบ้างไหมคะ
ก็ให้เขาทองไปกัน ให้เขาโชว์
ให้เขาโชว์กัน
ให้เขาโชว์กันไม่แต่มันก็ตามบริบทในเรื่องแหละ
ใช
เพราะว่าแต่ละคนเขาก็เป็นนักรบเป็นอะไรกันเขาก็ต้องแบบ
่
ดูแลรักษาสุขภาพอยู่ใช่
ถูก
แล้วจะได้ดูเมื่อไหร่คะ รู้
อืม
เขาบอกแล้ว
เราต้องถามใครดีครับเนี่ย
เออ
อ่ะ
ปีหน้า
ผมว่าปีหน้าผมว่าปีหน้าต้องภายในไตรมาสสอง
เออไปได้
เอาใจมาสองเลยด้วย
นี่พูดไว้ก่อนเลย
อ๋อสมเป็นนักธุรกิจเขาพูดกันเรื่องใจมากเหรอ
ไม่รู้
ใช่แต่ใกล้ละใกล้ละอืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอพี่วิน
ได้ค่ะ
ต้องมีนะคะ
คุณขอถ่ายรูปไหมล่ะ
ถ่ายเผื่อหน่อย
ไว้ใจไหมล่ะ ที่ผ่านมาไว้ใจไหมล่ะต้องนี้
พี่อีเดี๋ยวขอพี่วินจุด
ขอถามขอถามอ่าเดี๋ยวสองคนถอยอ่ะแป๊บนึงนะตรงกลางนะอ่ะสองคนถอยหลังมาทางพี่นะคะ อ่ะแล้วหันมาทางพี่นะคะ ไม่อ่ะโอเคหนึ่งสองสาม ขอแนวของพี่นิดนึงนะคะหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะใครต่อ อ่ะงั้นพี่ขอพวกนี้นิดนึง อันนี้ เออพูดถูกทุกคำ